เกมนี้มีไฟฉายมีกล่องปั่น อู้ไฟฉายสามคนดีนะผมเอาตาแข็งปักมา จริงฮะมัวมาก แต่เขาก็เก่งครับผมเซอร์เขาเล่นกันเก่งนะเขาโยกหลบรัวๆเลย เราไม่ใช่ main Dead by Daylight ไง นักเป่าปี่เอ้ยผมว่าน่าจะเป็นตันตู้ครับผมโรงเรียนอนุบาลแบทแฮมเขาเขาเซตมากันนะเนี่ย เขาเซตด่านมาแล้วก็ตันตู้ไฟฉายกัน ผมน่าจะเล่นยากแล้วแหละตันตู้ไฟฉายอะ แต่ไม่เป็นไรครับเราก็เรื่อยๆแล้วกันเนาะ มาถึงเขาวิ่งเขาวิ่งหาเราเลยนะ อุ้ยไม่โดน ไม่โดนอีกแล้ว น่าจะตันตู้ที่นี่แหละครับผม นึกว่ามีคน นึกว่ามีคน โทเทมไฟเราระเบิดไปแล้วเรียบร้อยไม่ได้ใช้แล้วครับ อันนี้ผมว่าน่าจะคนเดียวห้าเครื่องผมเดานะผมเดาว่านะคนนี้น่าจะจุกคนเดียวห้าเครื่องอ่ะเขาน่าจะมาแบบ ตันตู้ให้เพื่อนรัวๆ หนึ่งทีไปก่อนครับผม หนึ่งเทือไปก่อน มาบ้านเล็กต่อ โอเค สเต็ปนั่งย่อง ไม่ได้ใช้ไฟฉายเด้อ เออเฮ้อ แขวนครับผม นึกว่าคนเดียวจะจัดห้าเครื่องซะอีก ล็อกเครื่องไปปั่นที่นี่กันสองคนเลย ผมพังเครื่องไหมผมไม่สนใจเครื่องดีกว่าให้เขาปั่นเสร็จเถอะเนาะ เราก็ไล่คนไปเรื่อยๆแล้วกันเรายิ่งตัวเดินช้าอยู่ อุ้ยไม่โดน ไม่ถึก ไม่ถึก โอเค ผมว่าที่นี่น่าจะเป็นตันตู้นะ หนึ่งทีไปครับลาลาคอป แอบเนียนซะด้วย โอเคโดนอยู่ ที่นี่มีนี่ไหมเขาเรียกว่าอะไรนะใต้ดินอะ ใช่ไหม ถ้าเกิดไม่ใช่นี่ผมซวยนะ อุ้ยใช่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  บ้านใต้ดินครับผม หายไปไหนกันหมดคนดูเนี่ยเดี๋ยวนี้เริ่มเงียบๆแล้วครับ ผมไม่ค่อยมีเวลามาไลฟ์เหมือนเมื่อก่อนเท่าไหร่คนดูก็เลยเงียบๆ ตรงนู้นมีคน เอ้ยตรงนี้ก็มีคนเหมือนกัน เปิดประตูมา เปิดประตูมา เช็คพาร์ค เขาเซตด่านมาจุกเราเลยอะ โอ้โหแข็งปึ๊ก แข็งปึ๊กเลย หนึ่งทีไปครับผม ต้องพังไม้ก่อน เข้าไปข้างนอกหรือยังอ่ะน่าจะออกแล้วนะ ออกแบบเงียบๆด้วย ออกไปข้างนอกแล้วก็วิ่งไปไหนกันนะ วิ่งไปโรงเรียนสตันตู้กันหรือเปล่าสรุป ผมยังไม่โดนตันเลยนะสตันตู้หรือเปล่าเนี่ย เติมขวานก่อนครับผม ข้างล่างนี่มีคนปั่น ข้างล่างนี่มีคนวิ่ง โอ้โห ตายยากไปแล้วด้วย ติด ไม่โดน ตายยากจัด ก็บล็อกให้เพื่อนด้วยอ่ะผมต้องเน้นเอาลาล่าคอปแล้วก็น้องเนียก่อนนะ เน้นสองคนพอ อุ้ยไม่โดนว่ะเกือบไป ก็ตายยากไปแล้วครับ ตีเลย ตายยากไปแล้วก็ตีเลย โอเคเอ้ยมีคนพยายามส่องด้วย มีคนพยายามส่องกบ ห้ามออกมา ผมใช้ขวานหมดแล้วมั้งนี่ เจอแล้วหนึ่งคนนะ มาเล่นกันที่โรงเรียนต่อ ผมเติมขวานก่อนแล้วกัน มานั่งปั่นต่อด้วยวะ หนึ่งทีไปครับน้องเนีย ตั้งไม้ไป จุกเด็กไป เฮ้ยเลี้ยวขวาเฉย เลี้ยวขวาเฉย หลอกพับไม้ซะด้วย อุ้ยตายยากผมคิดว่าหมดแล้วนะเมื่อกี้ผมเลยปาเลย โยกหลบ ปายากมากจริงๆ เต็มหลังครับผม เรื่องสุดท้ายละ ตันตู้ไม่มีจริง <laughs> ผมคิดว่าใช้ตันตู้เขาเซตด่านมาไงครับ เขาเซตด่านนี้มาผมเลยคิดว่าน่าจะเป็นตันตู้ ไม่ใช่เฉยเลย รอยเท้ารอยเท้า รอยเท้ามา มาช่วยเพื่อนแน่เลยรอยเท้าแบบนี้เฮ้ย หนึ่งทีไป เฮ้อ เอ้าโดนน้องเนีย ไม่ได้วะผมฝันผมหมดอ่ะผมปาไม่ได้เมื่อกี้ เติมขวานก่อนละกัน รอยเท้า ถ้าเกิดเอาน้องเนียก่อนก็ไม่ทันแล้วครับตอนนี้ตัดคนไปก็เท่านั้นแหละ เรื่องสุดท้ายแล้วอะ ผมเห็นอะไรอยู่นู่นด้วยนะ อะไรจุดๆอะ หนึ่งทีไปครับลาลาคอบ ตรงนี้อยู่กันเพียบเลยนะ ตีเลยแล้วกัน มีคนอีกแล้วเนี่ย ท่านแน่สองไม่เข้าหรอก สองไม่เข้าหรอก โอเคครับผมผมไปเอาคนเจ็บนะคนเจ็บอยู่นู่น วิ่งอยู่หน้าโรงเรียนครับคนเจ็บ มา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  เต็มหลังครับผม อุ้มเลย เพิ่งผ่านมาครั้งแรกพูดน่ารักจังครับ สวัสดีครับคุณกุ๊กคุณกุ๊กใช่ไหมถ้าเกิดอ่านผิดขออภัยนะครับผมไม่มีคนปั่นอยู่บ้านบนด้วยบ้านสองชั้น วันนี้เขาจะมาจุกให้เพื่อนครับให้เพื่อนปั่นไป มาแล้ว มาแล้วจ้า ไม่มีคนตามตู้ให้แล้วนะ ไปไล่คนในนี่ไหมไปไล่คนปั่นไหม ไปไล่คนปั่นดีกว่า เผื่อแบบเขาปั่นไม่เสร็จ แต่รุนเราพังตั้งแต่เริ่มเกมเลย โดดลงมา เอามันไม่มีประตูไม่มีหน้าต่างเปิดนี่วะ โดดลงมา โดดลงมาจริง โดดลงมาจริงเฉย โอ้โหไม่โดน เรียบร้อยครับผมแขวนเลยแล้วกันเนาะ แขวนเลยแล้วกันเกมพีคหรอหรือว่าไงเนี่ย ผมตัดไปสองคนแล้วเกมพีคหรอ แขวนครับ รูนไม่มีจริงใช่ครับฝากตัวเป็นซับคนใหม่เลยขอบคุณครับผมเฮ้ยเฮ้ยมีคนย่อง บาร์บีคิวผมได้ใช้นะ มีคนเฮ้ยเขามีเขามีดิ้นฮุกอะ ไม่เป็นไร เอาคนนี้ก่อนแล้วกันทีละคน ปันผมเหลือสามอัน ปันเหลือสามอันว่าไง เฮ้ยนึกว่าจะกลับมาพับ หลอกไฟตีไปก่อนหนึ่งที โอล่า เฮ้ย เรียบร้อยครับผมแขวนเลย แขวนก่อนเลย ไม่ปล่อยนอนด้วยเราอ่ะ เหมือนว่าอีกคนจะปั่นอยู่ที่ข้างบนไหม หรือเปล่า ผมพังเครื่องไว้ก่อนแล้วกัน เมื่อกี้มันผมไม่เห็นออร่าเขาเลยอ่ะ เฮ้ยโอ้โหดวงดีจังอะ ดวงดีจังอะ เฮ้ยมีรอยเท้าคนด้วยปะ โอ้ โชะตายยากคมเกิน อุ้ยโยกแบบคมๆผมล็อกเครื่องละรอบนี้ล็อกนานด้วยนะ เปิดตู้มาครับผม บ้านเล็กเราใจนี่ได้ไหม แบบนี้ไงครับผมแบบนี้เลย อุ้มเลยไหมผมว่าเขาได้มีแทงหลังวะให้เขาแทงมาแล้วกันไล่ต่อไล่ต่อ ไล่ต่อเอาไม่มีแทงหลังนี่ คิดว่ามีแทงหลัง เป็นเป้าหมายซะด้วยนะ แขวนนะครับผม บาร์บีคิวผมไม่เห็นน่ะ แอบตู้หรอ หรือว่าเขาปั่นเครื่องนี้วะเครื่องเกือบเสร็จอะ พังเครื่องไปครับ เครื่องเกือบเสร็จแสดงว่ามีคน ใช่ไหม ใช่ไหม บนบ้านหรือเปล่า เขาปล่อยตายเลยครับอีกคนหนึ่งต้องลุ้นท่อละ บนบ้านก็ไม่ได้ปั่น ต้องลุ้นท่อแล้ว เจอแล้วครับผม เจอเฉยเลย ลุ้นท่อจริง เอ้านึกว่าเขาโดด โอเคครับผมนี้ได้ควิด แบบนี้ผมได้ควิดเลย ควิดหน้าบ้านเล็กเลย แล้วผมดูนะว่ามีตันตู้ไหม เซตด่านมาขนาดนี้ ปกติ stream บ่อยไหมคะ stream ทุกวันนะครับผมแต่ว่า Dead by ก็นานๆทีครับ ปกติ stream เกมอื่น ไม่ใช่ main Dead by เออควิด เราได้ควิดได้ไงเนี่ย เกมพลิกได้ไงเนี่ยผมงงมากเลยนะเกมพลิกได้ไงอ่ะ พอเราพอผมเน้นตัดสองคนก่อนแล้วเกมพลิกเฉยเลย เกมเผ็ดเฉยเกมพลิก <laughs> ผมงงมาก โอ้โหจุติร้อยสามคน เซตด่านแล้วก็ไม่ได้สตันตู้ครับ แต่เขามีดิ้นฮุกตายยากตายยากแทงหลังทุกคนปะเนี่ยตายยากแทงหลังตายยากแทงหลังตายยาก <laughs> ตายยากแทงหลังคือแบบสามคนไม่มีเสียงลุกเองเนี่ยสาเหตุที่ผมแบบ ไม่อยากปล่อยนอนไว้ก็เอออุ้มอุ้มไปเถอะอุ้มอุ้มไปแขวนเถอะ ยังตึง เหมือนจะรอดสี่ใช่ครับผมเหมือนจะรอดสี่เลยเก่งครับขอบคุณครับผม <laughs> ผมเล่นชิวๆนะไม่ได้คิดอะไรมากครับรอดสี่ก็ไม่เป็นไรตายสี่ก็ไม่เป็นไรเหมือนกัน เล่นสนุกสนุกไล่สนุกเฉยๆ โก้
วันนี้เวลาหมดลงแล้ว หวังว่าทุกคนจะสนุกและมีความสุขกับคลิปที่ผมทำ ขอบคุณที่เข้ามารับชม แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย